อันนี้ก่อนผ่าตัดนะคะ พอหลังผ่าตัดเนี่ยโครงหน้าของเราก็จะข้างล่างก็จะยุบเข้ามาเห็นไหม
ทุกคนวันนี้คือวันผ่าตัดครับ เดี๋ยวผมจะเข้าผ่าตัดแล้วครับ แล้วเจอกันครับผมทุกคน
คุณบี้อย่าสั่งน้ำมูกนะ ห้ามสั่งน้ำมูกหมอขอ cotton bud หน่อยได้ไหมคะมีเลือดไหลแบบแดงๆสดๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่ผิดปกติเนาะ
อันนี้เอาไว้กับพ่อไหม ถ้างั้นพ่อไปเอาสายชาร์จก่อน
ดีครับวันนี้อยู่โรงพยาบาลวันที่สอง หน้าบวม ผมกินข้าวได้เยอะมากแล้วก็ผมโดนเอาท่อเสียบฉี่แล้วเสียบเข้าในหำยาวประมาณ เสียบเข้าในหำทำให้ผมโยกเองโดยอัตโนมัติแต่ตอนนี้ผมถอดออกแล้วครับเจ็บเจ็บ ตอนนี้ดีมากแต่ก็ยังพูดไม่ค่อยได้ครับปากบวมพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นนะปากบวมร่างกายแข็งแรงครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง มีเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าคุณบี้อะสั่งน้ำมูกนะ
อือฮึ
ห้ามสั่งน้ำมูกมีจมูกเล็กลงด้วยเห็นไหม
อือฮึ ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็หายใจง่ายกว่าชีวิตปกติ
ก็หมอ ละโอ้เยี่ยม
อือฮึ ไม่รู้ทำไมเหมือน
หมอขอ cotton bud หน่อยได้ไหมคะ
เรื่องเลยครับ
นี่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 
อืม
คุณบี้อย่าเพิ่งใช้ไอ้นี่นะ อย่าเพิ่งใช้นิ้วแยงเข้าไปนะ
อือฮึ
ถ้าเอานิ้วล้วงเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้บานขึ้นนะ
โอ้เหรอรู้เลย
<laughs> อย่าเพิ่งนะคะ
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนผ้าอันนี้ให้นิดนึง ก้มหน้าลงนิดนึงนะคะ โอเค ช่างแลบอะลูกเขาอะชอบคุณบี้มากเลยเดี๋ยวเอาไว้ขออนุญาตขอลายเซ็นไปให้น้องเขาหน่อยนะคะ
อือฮึ จริงเหรอ ได้เหรอ
ยังแบบว่าปหนึ่งปสอง ขออนุญาตนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หน้ายาวเลย
อือฮึ
ตอนนี้ยังยังยังบวมๆอยู่ รออีกนิดนึง เดี๋ยวก็เริ่มยุบบวม
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นประคบอุ่น
โอเค
นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
อือฮึ
นะคะ ให้ฝึกยิ้ม แหมฝึกยิ้มถึงมาประจูใช่แล้ว เนี่ยแหละ เยี่ยม <laughs> สำคัญเลยก็คืออย่าเพิ่งออกกำลังกายหนัก
อือฮึ
นะคะ แต่ว่าออกกำลังกายแค่เบาๆ สมมุตินั่งยกเวทเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยได้ ใช้ชีวิตได้ทุกอย่างตามปกติยกเว้นการออกกำลังกายหนัก
อือฮึ อือฮึ
นะคะแล้วก็ให้นอนแบบหมอนสองชั้นก่อนแล้วก็มานอนหน้าตรงเฉยๆ
อือฮึ
อย่าเพิ่งแบบ เอียงขวาซ้ายไปมาอย่าอย่าเท้าคางอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเค
นะคะ แล้วก็พยายามทานเยอะๆ
ได้
ทานให้เยอะที่สุดเลย แล้วก็แปรงฟันทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรผิดสังเกต อย่างเช่นบวมมากขึ้น หรือมีเลือดไหลแบบแดงๆสดๆ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่ผิดปกติเนาะ
อือฮึ
ก็ถามเข้ามาแจ้งเข้ามาเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ออกจากโรงพยาบาลนะฮะมาเดินบนหลังจากไม่ได้ออกกำลังกายนานฮะ
ไป
อาหารคนป่วยฮะแล้ว ต้องบอกว่าผมอยากกินสเต็กมาก จากนั้นเลยเอาไปก่อนครับ
ฟังอะไรนะฟังไม่ออก
เอาเอาก่อน
ขอชัดๆอีกที
เอาเอาก่อน อืม เหมือนปลาร้าหมกกะปิครับเลย อืม หมุนเข้า
อร่อยไหม
อืม
อร่อยเหรอ
อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นเจ็ดวันหลังจากที่ผมผ่าตัดขากรรไกรกับทันตแพทย์ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะโชว์การบริหารปากของผมให้ดูนะครับว่าผมทำยังไงครับที่หมอบอกคือให้ฝึกยิ้ม ยิ้มให้เยอะๆ ผมยังรู้สึกตึงๆนะตึงๆมันก็ดึงได้แค่ประมาณนี้ ดึงดึงเออตึงๆเออ หรือว่าแบบจูแบบจู คือผมต้องทำอย่างนี้เพราะผมดึงน้ำลายกลับเข้าไปเพราะว่าถ้าไม่ทำแล้วน้ำลายจะไหลออกจากปาก เจ็ดวันผ่านไปครับ ครับผม วันนี้มีนัดกับคุณหมอครับผมก็จะมาถอดเหล็กนะครับผมวันนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะสิบวันนะเนี่ย
สิบแล้ว
เออวันที่สิบวันที่สิบฮะแล้ววันนี้หมอนัดมาเช็คแล้วก็น่าจะถอดแล้วผมก็น่าจะพูดสำคัญกว่าการพูดได้คือการที่ผมตักอาหารกินทางช้อนได้เพราะทุกวันนี้ผมต้อง ฉีดเข้ากับคุณแก้วหมุนเข้า
ถือว่าฟื้นตัวเร็วมาก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนค่ะ เดี๋ยวหมอจะเอาเครื่องมือออกให้ อ่า เดี๋ยวเราจะได้คุยกันได้สนุกหน่อย
ผมรอวันนี้มานานมากสิบวันนะคุณหมอ
สิบวันใช่สิบวันพอดี
สิบวัน ผมบอกเลยผมกินโจ๊กยังลำบากผมถ่ายคลิปไว้เนี่ย
กินนี่สิไม่ได้กินไข่ตุ๋นแน่เลยใช่ไหม
ไข่ตุ๋นเอามาปั่นแล้วไข่ขาวปั่น
อ๋อโอเค หมอก็แบบเป็นห่วงว่าเป็นไงบ้างเลยแอบส่องคุณบี้ใน ไอ จี ตลอดเลย อ้าวมาคุณบี้ได้พูดสนุกได้ละ แฟนๆรอฟังคุณบี้พูดจะแย่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวพอเอาแผ่นออกเสร็จหมดเรียบร้อยอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าทำไมฟันยังสบกันไม่ดีเนาะเพราะว่าของคุณบี้เนี่ยเป็นผ่าตัดก่อนจัดฟันนะคะพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยการกัดฟันจะยังสบได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะก็ต้องจัดฟันต่อก่อน
โอ้
เป็นไงคะ
โอ้
โล่งขึ้นไหม
โล่งปากครับผม โอ้ไม่ขยับปากสิบวันอะรู้สึกตอนนี้อยากแปรงฟันมากเลย
อ่าเดี๋ยวให้แปรงฟันก่อนได้
ผมยังไม่คล่องตัวในการขยับปากไม่พูดเป็นปกตินะครับแล้วอีกครั้งหนึ่งนะให้ผมขอพอกตัวกัน
โอเค
อ๋อ ว้าว
ขอดูด้วย
เออลิ้นขาวเลย ผมยังอ้าได้ไม่สุดนะค่อยๆค่อยๆ
ใช่ต้องค่อยๆฝึกค่ะค่อยๆ
โอเค สบายปากผมอยากให้ทุกคนรู้สึก feel นี้เหมือนผมอะคือ feel อ้าปากไม่ได้กินข้าวไม่ได้ ดูดกินแต่ฟันมันยังไม่เรียงตัวนะเราเลื่อนขากรรไกรก่อนนะฮะหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของการเรียงตัวของฟันนะฮะ
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณบี้ก็จะ พูดคุยอะไรได้ตามปกติแล้วนะคะแต่แล้วก็ต่อไปต้องฝึกอ้านะคะเดี๋ยวหมอสอนฝึกอ้าให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝึกยิ้มคราวนี้ต้องฝึกยิ้มแบบธรรมชาติตอนแรกเรายังยิ้มแบบไม่ธรรมชาติเพราะเรายังกัดฟันอยู่ใช่ไหมคะคราวนี้ก็แบบฉีกยิ้มได้เลย
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่า ยิ้มโอเคนะหมอว่ายิ้มสวยขึ้นเยอะเลยนะคะเห็นชัดเลยเพราะว่าได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีตั้งแต่แรกพยายามเป็นคนไข้ที่น่ารักมาก
ครับพยายามฝึก
ทำทุกอย่างตามที่หมอแนะนำไปก็จะฟื้นตัวเร็วแบบนี้เนาะค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวนอนมาก่อนนะคะเดี๋ยวหมอขัดฟันให้ก่อน สบายปากขึ้นไหมคะ
โล่งขึ้นเยอะครับว้าว ว้าวผมถอดลวดแล้วฮะ <laughs> วัดเหล็กมัด
คุณบี้ดูหมอนะคะ
ครับผม
คุณบี้ใช้นิ้วชี้นะ คุณบี้อ้านะคุณบี้ดูนะ ใช้นิ้วชี้ดัน
อืมอืม
ฟันล่างนะคะ นิ้วโป้งดันฟันบน
อ๋อฮะ อ๋อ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 
นิดหนึ่งอ่า แล้วก็ค้างเอาไว้นะคะ
อ๋อ
บิดแล้วค้างไว้มันจะตึงหน้าหูเนาะ
อ่า
นับเลขในใจหนึ่งถึงยี่สิบ
โอ้โห
นะคะ สักพักแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหลายๆเซตเลย
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ยค่ะทุกๆวัน
อือฮึ
นะคะวันหนึ่งสักห้าสิบเซตก็ได้นะเหมือนเวลาเล่นกล้ามอะไรเงี้ยเนาะออกกำลังกายอ่าแค่นี้เอง
อือฮึ อ่า อือฮึ อ๋อ
ง่ายๆ
วิธีบริหารขากรรไกรทำให้อ้าปากได้แค่ตอนเนี้ยผมยังรู้สึกผมอ้าปากเยอะมากเลยรู้ไหมก่อนหน้านี้มันอ้าไม่ได้
อ่ะไม่ได้ เดี๋ยวจะสอนดึงยางอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือฟันเคี้ยวข้างบนนะคะบี้ใส่ตรงนี้นะเคี้ยวบดมาถึงข้างหน้าแค่นี้เองง่ายๆนะคะ
ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ
กับอีกอันนึงเหมือนกันเลยนะคะสองข้างเท่ากัน
ฮะ
แค่นี้เองนะคะยางอันนี้ก็คือใส่ตลอดเวลายกเว้นตอนกินข้าวกับตอนฝึกอ้าปาก
อือ อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องถอดออกแค่นี้เอง
ว้าว
ง่ายๆเนาะ โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวครบหนึ่งเดือนหมอจะนัดคุณบี้กลับมาทำ ซี ที สแกนกันดูนะคะ
ได้ฮะ
ติดตามอาการกันต่อตอนนี้ก็ต้องกลับไปพบคุณหมอจัดฟันให้เรียบร้อย
ได้ โอเค ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ว่าพี่ถ่ายคลิปเลยยัง
หาได้แล้วแต่ต้องฝึกพูดนิดนึงนะฮะหาได้แล้วเพราะเราพูดได้นะพูดได้ก็คุยกับคนดูได้เราก็ถ่ายคลิปได้แล้ววันนี้ผมมีความสุขตลอดสิบวันที่ผ่านมา
ทาน ทานทุกอย่างได้หมอไม่ห้ามเลยนะก็คือกินทุกอย่างเลยค่ะตามที่คุณบี้รู้สึกว่าเคี้ยวไหวหมอเชื่อว่าเดี๋ยวคุณบี้ก็จะรู้เองแหละว่าอันนี้คุณบี้เคี้ยวได้อันนี้ยังเคี้ยวไม่ได้
อือฮึ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณอีกทีครับ ขอบคุณครับ วันนี้ผมถอดลวด มัดออกแล้วผมสามารถพูดได้แล้วพรุ่งนี้ฮะเป็นวันทำงานวันแรกหลังจากปิดปีใหม่ผมก็จะไปเจอทีมงานแต่ทีมงานยังไม่มีใครเห็นหน้าผมหลังผ่าตัดนะฮะมีแต่เท่นะคนถ่ายนะฮะซึ่งผมจะปิดแมสไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปถอดไปดูว่าทุกคนจะรู้สึกยังไงนะครับเออผมต้องไปตัดผมเลยฮะ
ตัดผมเออ
ตัดผมแบบเหมือนรายการเนี่ยที่แบบแต่งตัวหล่อๆพอผ่าตัดแล้วก็ไปเจอคนแล้วก็ถอดหน้าออกว้าวทุกคนก็โอ้โห
เออ
เฮ้ย โอเคพรุ่งนี้ไปเจอกับทีมงานนะผม
ทุกคนครับตอนนี้ผมปลอมตัวมาครับ
โหใครเนี่ย นึกว่า เอ ไอ ลาเซอร์เนี่ย
นึกว่าลาเซอร์คือตอนนี้ทุกคนยังไม่เคยเห็นหน้าผมนะครับนี่มันจะเป็นวันแรกครับทุกคนจะได้เจอหน้ามาดูกันว่าปฏิกิริยาจะเป็นยังไงครับผม
เฮ้ยพี่บี้มาแล้วพี่
ใครวะ
ใครเนี่ย
ฮะ
เออเร็วดูเร็วเร็ว
เฮ้ยอันนี้เป็นพี่อยู่อันนี้เป็นพี่อยู่
ไอ้ตรงเนี้ยดูแล้วพี่บี้แน่นอนยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร
อ่าพี่บี้แน่นอน เปิดมาปากเบี้ยวไม่เอานะ
โอ้พี่เดี๋ยวทุกคนมาดูพี่
พี่หันหลังก่อนดีกว่าพี่หันหลังหันหลังก่อนพวกเรามานี่แล้วมาอยู่บนนี้แล้วพี่เขาเปิดปุ๊บก็ค่อยหันหน้ามาทีเดียวไงอ๋อ
หน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า ถอดหน้ากากออกเดี๋ยวนี้ครับ
เฮ้ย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  เฮ้ยหันหัน หันหันหัน หน้า หน้าเรียว โอ้ยคนลุกคนลุกเลย หน้ามีคนเลียวเฮ้ย เฮ้ยพี่ตรงนี้หายไปเลยอ่ะแบบ
ใช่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 เวลายิ้มเหมือนพี่บี้จะร้องไห้ ยังฝืนยังต้องฝืนก่อนผ่าตัดอ่ะที่หมอเขาบอกว่าบางคนเนี่ยใช้เวลาฟื้นตัวกว่าจะอาการบวมหายเลยเลยบางคนเป็นเดือนนะแต่พี่บี้ถือว่าฟื้นตัวเร็วมาก
สองเดือน
อาทิตย์สองอาทิตย์เอง
เออสองปีแล้วเนี่ยยังไม่หาย
สิบวันสิบวันสิบวันถอดลวดมัดออก
หน้าเหมือนใครหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนใคร
ฮะ
หน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนผมเนี่ย
แต่เวลาพี่บี้ตอนนี้ยิ้มหรือหัวเราะเนี่ยตาเป็นสระอีเลยนะ
หน้ายังบวมอยู่
ไหนไหนพี่ลองโกรธ
กดกด เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้พี่พี่คิ้วขมวดทำไม่ได้แล้วนี่หว่า เฮ้ยไม่ไม่ต้องกลัวอะไรนี่แยกไม่ออกแล้วพี่พี่ก่อนเลยไม่ก่อน
เดี๋ยวต้องรอเข้าลูกเข้าทางก่อนเดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิม
เหลือจัดฟันต่อไปเราจะไปสู่ขั้นตอนการจัดฟันแบบใสครับผมซึ่งพิมพ์แบบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับคุณหมอแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอดูว่าจะเป็นยังไงโอเคครับผมผมมาเซอร์ไพรส์ครับผมทุกคน เจอกันนะผม